โอ้ไข่จะนุ่มมากเลยนะคะทุกคนดู แล้วก็ไข่จะไม่อมน้ำมันนะคะละจ้าไข่เจียวนุ่มฟูหนา ทีนี้เรามาดูเนื้อไข่กันนะคะ ดูเนื้อไข่ เนื้อไข่จะนุ่มมากนะ โอ้ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยดี วันนี้เรามาทำไข่เจียวแบบหนานุ่มกินกันนะคะ ก็อันนี้เป็นไข่ก็ตอกลงไปเลยนะคะ ไข่ให้ใช้สัก 3-4 ฟองนะคะ ถ้าใช้2ฟองนุ้ยว่ามันจะบางไปนะคะแล้วพริกไทยลงไปหน่อยนะคะ สำหรับเครื่องปรุงใส่ตามความชอบได้เลยนะ แล้วด้วยรสดีอย่างเดียวก็พอนะคะ หรือใครอยากใส่ พวกน้ำปลาซีอิ๊วขาวอะไรพวกนี้ได้หมดเลย แล้วก็เอามะนาวค่ะ ใส่ไปหน่อยเพื่อให้ไข่นุ่มนะ มะนาวไม่ต้องใส่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวมันจะออกรสเปรี้ยวขึ้นมานะคะ ก็ใส่แค่ให้ไข่นุ่มก็พอนะคะ แล้วก็ตีให้ไข่ แตกเลยนะคะ อันนี้เราก็ได้ไข่แล้วนะคะ ทีนี้ก็นำไปทอดได้เลยค่ะ น้ำมันใส่กระทะได้เลยนะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่แบบเยอะมากซะเลยทีเดียว ใส่ประมาณนี้ก็พอนะคะ ประมาณ2ทัพพีอะค่ะ แล้วก็เปิดไฟให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วค่ะ ก่อนที่จะใส่ไข่นะ ให้ตีไข่อะค่ะ อีกรอบหนึ่งก่อนนะ แล้วก็ค่อยเอาไข่ลงนะคะ จะได้ไข่ฟูๆแบบนี้นะ พอเอาไข่ใส่แล้วอะค่ะ เราก็เกลี่ยไข่หน่อยนะ ส่วนที่สุกแล้วนะคะ จะได้มาอยู่ข้างบนนะ แล้วส่วนที่ยังไม่สุกก็จะได้อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็ไฟอะค่ะ ไปใช้ไฟแรงไปก่อนนะ อย่าเพิ่งใช้ไฟเบานะคะ ใช้ไฟแรงไปก่อนนะ เนี่ยให้เกลี่ยขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วพอไข่เริ่มสุกใกล้หมด แล้วก็เบาไฟหน่อยนะ แล้วก็ทอดไปก่อน สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เป็นไข่หนานะคะ แล้วก็ฟูไม่อมน้ำมันนะคะ นุ่มข้างในจะนุ่มมากนะ คือมันนุ่มมากอะทุกคน ไข่จะนุ่มมากนะคะ พอสุกแล้วนะคะ อีกด้านหนึ่งสุกแล้วเราก็กลับด้านหน่อยนะคะ นี่ สวยมากๆเลยนะคะ พอเรากลับไข่เสร็จแล้วใช้ไฟกลางทอดนะคะ แล้วก็กลับบ่อยหน่อยนะ เพื่อให้ไข่สุกอย่างทั่วถึงนะคะ โอ้ น่ากินเวอร์วัง น้ำมันจะแห้งๆเลยนะคะ จะไม่ติดน้ำมันเลยนะ ถ้าใครชอบแห้งมากนะคะ ก็ทอดนานหน่อยนะ แต่ถ้าใครไม่ได้ชอบแห้งมากก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เอาขึ้นได้เลยนะ เรามาดูเนื้อไข่กันนะคะ ดูเนื้อไข่ เนื้อไข่จะนุ่มมากนะ โอ้ ลองไปทำกันดูนะคะ อร่อยดี เนื้อจะนุ่มๆฟูๆ อร่อยเลยล่ะ